พี่ดูเหเฮ็ดไล่เนอเออไล่เนอเฮ็ดเอจงใหม่นี่โอ้มวนไล่พีนอนี่หอดปลาใหม่เด้ปลาใม่ปลาเฮ็ดปลาบนหฮอสิตัดก็อยู่นี่แหละาหนใหม่ก็อยู่นี่หาเฮ็ดก็อยู่นี่เนาะวอามันถื่อเนี่ยพี่นอคน่นมวลบกเออ่น่าเป็นใหญ่บางไล่ของที่เอื่นกันแุ่น นั่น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 เฮ็ดดีๆเลยคะโอ้ยเผือกขบวนมวนซาตื่นพี่หนุกเออเอออ่าขบวนคนกลางห่อหนาอันนี้ขบวนเศร้าหนุ่มห่อตัวนี้นี่นี่เอาอีเดานี่เก็บเก็บบีดาเก็บโอ้เฮ็ดเฮ็ดทานมัเฮ็ดเฮ็ดดินเห็ดดินโอ้เฮ็ดาเฮ็ดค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 า เพชรคาไม่หลุนไม่หลุนช่อนุ่มพ่อนี่นี่ขับกินขับเครื่องกินพ่อจะอยู่ห่วยอยู่ห้องผู้ใต้หนามต้นตางๆเบื่อ ขบวนหาหน่อไม้ก็มีเด้อบ้านนี้หาหน่อไม้หาเห็ดหาหอยนี่ดิหาหอยบ่หาเห็ดหาหอยหาหน่อไม้เออแจกกันแจกกันพวกโทษผุนผุนนะเอาลด้อผุนมึงตีพุ่นโอ้ออกคือเขา้าใบดีเนาะเออกระตากระตาทงยางกระไรเด้อทงยางกระไร เอาฟืนมาไวไฟเอาพืนมาไวไฟบ้านนี้มันก็อยากล่งอยากแนะเพราะว่ามันมันคือตันียเนาะบ้านนี้มันค้างไปนํามันก็แหงไปนัามันก็ไหมไปเรื่อยแล้วกํลังกอไฟเพื่อว่าเยี่ยมสีเห็ดพวงกิน กินเขาปลาซสเมืมเอ่อคีพงเจ็บแสบนะเหมืยอยนี้แกงหน่อไม้เฮาะบวนหาเห็ดฮ่าเห็ดหาหนอ่อไม้ก็นำหาบอเห็นเนี่ยเป็นไยยงโหปลาสาเมื่อคืนใส่หน่เหาใส่ไรเย็นพี่้องเ้ย cầm tiền vậy đây đây gì như này các anh à là mất trắng lyệt thôi, lấy đi thôi đưa thử đưa lâm Bọn đi นาหลวงเลยเฮ้ยเ้ยืเงินบ้าีเดวินเ่าไรนี่เง้น่ได้่ rồi chỉ phải thang này rồi xin phải thang này

Ginam. หาหนองใหม่กัมีเด้อบ้านีฮหนองใหม่หาเห็ดหาหอยนี่ดิหาหอยบ่หาเห็ดหาหอยหาหนองใหม่เออแจกกันแจกกันพ่อโทษผุนผุนแล้วเอาหรอผุนงั้นที่ผุนโอ้ออกคือเข้าวบ่ายดีเนาะเออกระตากระตาทงยางกระไรเด้อทงยางกระไร พี่เด็เห็ดหเอเออเนอเห็ดเอจงใหม่น่ยโอ้มวนารพี่น้อนี่หอดปลาใหม่แล้วปลาใหม่ปลาเห็ดปลาบนฮอสิตัดก็อยู่นี่แหละฮะนงใหม่ก็อยู่นี่นะฮะเห็ดก็อยู่นี่นอเามันถือเนี่ยพี่นอคน่นมวนรกเออใช่น้าเป็นใหญ่บางไมึงตีผุนแล้วอื่นกันเหรอุน นั่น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 เฮ็ดดีๆเลยคะโอ้ยเผือกขบวนมวนซาตื่นพี่น้องเออเออ่อขบวนคนกลางเหาอหนะอันนี้ขบวนเศร้าหนุ่มห่อตัวนี้นี่นี่เอาอีเดานี่เก็บเก็บบีดาเก็บโอ้เฮ็ดเห็ดทานหรอเฮ็ดเฮ็ดดินเห็ดดินโอ้เฮ็ดคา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  เบ็ดคา,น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 ,านี่ไวรุ่นไวรุ่นช่อนุ่มครับนี่นีขับกินขับเครื่องกินครับจะยู่หวยอยู่หองผุได้น้ำส่วนตานบปเาปุ๊ไหลบ่ไหลบ่เออไฮส้มแนะ่ไฮส้มแน่ นี่ก็เป็นผู้หนึ่งที่เอามาประกอบส่วนใช่กันน้องใหม่เอเออน้องใหม่น้องใหม่เพ็กน้องม่เพกเข้านั่นโอ้ปอกยางดีนะเขับมากมาเอาขึ้นมาไวไฟเอาขึ้นมาไวไฟบ้านนี่เอามันก็อยากลังยาแน่เพราะว่ามันมันคือเนเนาะ บ้นี้มันค้างไปนมันก็แหงไปนมัน,นก็ไหมไปเรื่อยหรอกกำลังกอไฟเพื่อว่าเยี่ยมทีเฮ็ดพงกินกินเขาปลาเสืามคี้ผมเจ็บแสบนะเหมือนไกี่มหนใหม่ฮ้บนหาเห็ดห้าเห็ดห,หาหนูใหม่น้ำมาบ่เห็นโอ้ปลาสามาขี thái nấm không, thằng Thái lấy yên gì đó, ơi, là cầm vậy. อย่านีนกันแดดนะนะมันจังละเอียดเออคอยเอาไปเถอะดาร์มเถอะดาร์มป้อนกันไปู้ำห่วงด้วยเอ,อ้ย bơ thì đó nhìn thổ đấy nhỉ cái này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  này mình rồi này rồi này ฮั้นองไม่ก็มีเด้อบ้านีิหาหนองไม่หาเห็ดหาหอยนี่ดิหาหอยบ่หาเห็ดหาหอยหาหนองไม่เออแจกกันแจกกันพ่อโทษผุนผุนนะเอาลด้อผุนมึงตีผุ่นโอ้ออกคือเข้าใบดีเนาะเออกระตากระตาทงยางกระไรเด้อทงยางกระไร ที่ได้เห็ดไล่เถื่อนเนาะเออไล่เถื่อน hết เถื่อจงใหม่นะโอ้มวนไล่พี่น้องนี่หอดปลาใหม่แล้วปลาใหม่ปลาเฮ็ดปลาบอลฮอสิตัดก็อยู่นี่แหละฮะนงใหม่ก็อยู่นี่นะฮะเฮ็ดก็อยู่นี่เนาะผมวอามันถือเนี่ยพี่น้องเพิ่นเพิ่นมวนเบิกเออ ใช่นั่นเป็นลายบางลายของมันที่นมแล้วอื่นกันเหละผมนั่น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 เฮ็ดดีๆเลยคะโอ้ยเป็ยขบวนมวนซาตื่นพี่น้องเออเออขบวนคนกลางเท่าอ๋นะอันนี้ขบวนเศร้าหนุ่มเท่าตัวนี้นี่น่เอายีเดานี่เก็บเก็บบิดาเก็บโอ้เฮ็ดเห็ดทานหมอเฮ็ดเฮ็ดดินเห็ดดินโอ้เฮ็ดขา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  เฮ็ดคาเฮ็ดคาเฮ็ดคาเนี่ยไวรุ่นไวรุ่นช่อหนุ่มเข่านี่นี่ขับกินขับเครื่องกินเข่าจะยู่หวยอยู่ห้องผู้ท้ายหลังต้นตาลเต๋อเออของแข้ เออเออนี่นี่งูนางูนาเนี่ยวมทั้งผู้หญิง่นนี่ของแถกของกิงเสียงสดเออปลาซ้อนอย่างหนูร้านโบตกินล้วะเขาขอบ่วนในการเห็ดาไฟในการกินเขาร่วมเออปลาซ้อนต้องให้ทาแต่ไรมาจะเคยเขาวัดเขาว่าเคยเห็ดเบียดร่วมอย่างเป็นอย่างดีอันนี้ขบวน ตำมะฮา mm, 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 mm. ุงหนี่นี่นนี่นี่นีผู้เสพผู้สาวเหเออผู้เสพผู้สาวตำมะฮุงตำมะฮุงแนบอาแม็กด้อยฮันแฟนเอฟซีบแม็กแม็กรอตลาดตะดีอันนี้เห็นบหแม่รอตลาดหันว่าเนี่ยมันสื่อ จื้อเตาไปปล่อยต้นละล้านหามีเต่าหมองหงมีอันนั้นนาเหมือนมีต่าหมองหงมีแกงหน่อไม้แกงเห็ดแกงกบข้รวมาสาดบ้านข้านี่เห็ดนี่ยังยังไม่อยู่สองตาพรท่านหรอวะอยู่ปลาอยู่รงคือเก่ามือนี้เป็นมือพิเศษอะมือนี้เนาะ มากินเขาร่วมขนาดใหญ่อยู่ในส่วนระบุแห่งนี้สายห้องแห่งนี้ว่าแต่บ้านข่อยกับมีทั้งบ้านอืนดนๆนมากข้าเจ้าก็มากินเขาอยู่นี่แหละว่ามีห้อยกระตุกกระติกข้าเจ้ากับถิมอยู่แถวนี้รายบรรยากาศในการมากับมีเสียงนำาตกตาดแบบดสดๆมีเสียงเบาหน่วงหัวมวน จากผู้ที่มาอันนี้ก็มีปลาใหม่อยู่ใ,ใก่ไก่ย,ยูเขาทาเขาทา